ช่วงกาลครั้งหนึ่งจากช่องมีเรื่องเล่า ในวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวสุดหลอนของมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในภาคอีสาน นั่นก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวที่จะยกมาเล่าทุกคนได้ฟังในวันนี้ จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดเรื่อง แต่ต้องบอกก่อนนะครับ มันเป็นเพียงเรื่องเล่าต่อๆกันมาเท่านั้น บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องแต่งหรือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์จริง ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันนะครับ เรื่องแรก ตำนานสะพานขาว สะพานขาวตั้งอยู่ใจกลางพื้นที่ของมหาลัยขอนแก่น บริเวณโดยรอบเป็นป่าทั้งหมด ช่วงหน้าหนาวอากาศจะเย็นและดูวังเวงมากๆ เนื่องจากบริเวณนั้นมีต้นไม้เยอะ โดยเรื่องราวนี้ต้องเล่าย้อนไปไกลก่อนที่จะมีมหาลัยนี้เสียอีก แต่ก่อนพื้นที่ของมหาลัยนี้เป็นที่อยู่ของพวกคอมมิวนิสต์ ซึ่งมีการรบกันระหว่างคอมมิวนิสต์กับตำรวจทหาร ทำให้บริเวณตรงนี้คอมมิวนิสต์ล้มตายเป็นจำนวนมาก ศพที่เกิดจากการสู้รบก็ไม่มีการเผาใช้วิธีการฝังแทน หลังจากนั้นได้มีการก่อตั้งมหาลัยขอนแก่นขึ้นมา ซึ่งได้มีการสร้างถนนตัดผ่านบริเวณแถวหลุมฝังศพ และมักจะเกิดอุบัติเหตุบริเวณนี้บ่อยมาก และก็ยังมีคนตายเป็นจำนวนมากอีกด้วย จนทำให้เกิดเรื่องราวหลอนๆตามมามากมาย อย่างเช่น เรื่องชายหนุ่มกับหญิงสาวที่ขี่มอเตอร์ไซค์ มันจะมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งที่ดังมากๆ คือหนุ่มสาวคู่หนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว แต่ดันมาชนกับลวดสลิงที่ไม่รู้ใครเอามาขึงไว้บริเวณกลางสะพาน จนทำให้คอผู้หญิงนั้นขาด ส่วนผู้ชายก็ยังไม่รู้ว่าตัวแฟนของตัวเองเสียชีวิต เพราะผู้ชายได้ก้มหน้าขับรถแบบเร็วๆ เหมือนพวกเด็กแว้น ทำให้ตัวเขาไม่โดนสลิง เมื่อขับไปถึงปั๊มน้ำมันลงจากรถมา ตัวผู้ชายถึงกับเข่าอ่อน เพราะว่าเมื่อมองไปที่ร่างแฟนของเขา พบว่าแฟนของเขานั้นไม่มีหัวแล้ว หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น ยังคงมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งบนสะพานขาวแห่งนี้ จึงได้มีการอัญเชิญซินแสมาทำพิธีบนสะพานแห่งนี้ และซินแสก็ได้บอกว่าให้ทำการสร้างเสาสะพาน เพื่อไม่ให้มีการไปเหยียบหลุมศพ ซึ่งเป็นการลบหลู่อีกต่อไป จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จึงเกิดเป็นตำนานสะพานขาวขึ้นมา แต่มันยังไม่หมดแค่นั้น เพราะยังมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาอีก ซึ่งในมหาลัยนี้จะรู้จักกันในชื่อเรื่อง ชายหนุ่มขับรถ เปิดวิทยุในรถ ซึ่งในเรื่องเล่านี้จะเล่าว่ามีชายคนหนึ่ง ขับรถเข้าไปในมหาลัยในช่วงกลางดึกประมาณเที่ยงคืนถึงประมาณตีหนึ่ง โดยที่เขาได้เปิดวิทยุฟังเพลงไปด้วย ซึ่งเส้นทางที่จะเข้าไปต้องผ่านสะพานขาว พอใกล้ๆถึงสะพานขาว วิทยุก็ปิดลง จากนั้นตัวเขาก็ลองเปิดวิทยุใหม่อีกครั้ง จนเกิดเรื่องที่น่าตกใจขึ้น เมื่อเสียงเพลงที่ดังขึ้นมา มันคือเพลงธรณีกรรแสง ตัวเขานั้นตกใจมาก และคิดในใจว่า ใครมาเล่นตลก เปิดเพลงธรณีกรรแสงกลางดึกแบบนี้ เขาก็เลยปิดวิทยุไปเลย หลังจากที่ปิดวิทยุแล้ว เขาก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆ แสงไฟหน้ารถสาดส่องไปทางข้างหน้า ขับไปได้สักพัก เขาก็สังเกตเห็นคนสองคนเดินอยู่ไกลๆ แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร แล้วจังหวะนั้นอยู่ๆ เสียงเพลงธรณีกรรแสงก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนที่รถเขาจะวิ่งไปถึงทั้งสองคน อยู่ๆ รถก็ดับลง ทำให้รถของเขาหยุดอยู่กลางสะพาน เสียงเพลงธรณีกรรแสงก็ยังดังอยู่แบบนั้น ไม่นานทั้งสองคนนั้นก็เดินเข้ามาใกล้รถของเขามากขึ้น สิ่งที่เขาเห็นก็คือ ผู้ชายไม่มีแขน และผู้หญิงที่กำลังหิ้วหัวตัวเองอยู่นั้น ทั้งสองคนก็ส่งยิ้มให้เขา เขาได้แต่คิดอยู่ในใจว่า นั่นมันผีหรือคน ทั้งสองคนนั้นเป็นใคร ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไป ก็ได้นำไปสู่เหตุการณ์ที่สาม นั่นก็คือ เรื่องหนุ่มวิศวะ สาวคณะพยาบาลนั่นเอง สำหรับเรื่องราวของหนุ่มวิศวะ สาวคณะพยาบาลมีอยู่ว่า เมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว สมัยนั้นมหาลัยแห่งนี้ยังเป็นป่าและก็มีต้นไม้อยู่มาก และยังมีนักศึกษาน้อยมากเมื่อเทียบกับปัจจุบัน ซึ่งในตอนนั้นมีหนุ่มคณะวิศวะคนหนึ่ง มีแฟนเป็นสาวคณะพยาบาล ทั้งคู่รักกันมาก หนุ่มคณะวิศวะคนนี้จะขับมอเตอร์ไซค์ไปรับแฟนอยู่เป็นประจำ แล้วก็เดินทางกลับหอพักของตัวเอง ผ่านทางสะพานขาวในช่วงดึกๆทุกวัน แต่มีอยู่คืนหนึ่ง ฝ่ายชายขับมอเตอร์ไซค์ไปรับแฟนสาวที่หอพัก เพื่อไปเที่ยวในเมืองด้วยกัน แต่ดันเกิดเหตุมีโจรมาปล้นชิงทรัพย์ โดยคนร้ายได้ขึงลวดสลิงไว้กลางสะพานขาว ทำให้ผู้ชายขับรถชนลวดสลิงอย่างจัง จนเสียชีวิตทั้งคู่ ซึ่งการตายแบบนี้จะเรียกกันว่า ตายโหง และด้วยสภาพการตายที่น่าอนาถ จึงทำให้วิญญาณของทั้งคู่เฮี้ยนเอามากๆ โดยวิญญาณของทั้งคู่ยังคอยวนเวียนหลอกหลอนนักศึกษา และผู้คนทั่วไปที่ขับรถผ่านสะพานขาวเป็นประจำ พอมีคนพบเห็นเหตุการณ์แปลกๆอยู่บ่อยครั้ง ทางมหาลัยจึงได้ทำพิธีกรรมอัญเชิญอัฐิของทั้งคู่ฝังไว้ที่เสาสะพาน โดยแยกไว้คนละด้าน ซึ่งภายหลังเหตุการณ์นี้เองจึงทำให้เกิดพิธีรับน้องใหม่ โดยรุ่นพี่จะให้น้องใหม่จับคู่กันมาในกลางดึก แล้วเดินนับเสาสะพานมาจากคนละด้าน ซึ่งพอนับเสร็จก็ต้องแปลกใจ เมื่อเสาสะพานที่นับได้นั้น มีไม่เท่ากัน เรื่องที่สี่ หลอนของนักศึกษาแพทย์ เรื่องนี้ได้เล่าต่อๆกันมาว่า มีนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งขึ้นลิฟต์ที่โรงพยาบาลศรีในตอนกลางคืน โดยในลิฟต์จะมีนักศึกษาแพทย์กับลุงแก่ๆอีกคนหนึ่งที่ลงลิฟต์มาพร้อมกัน พอลิฟต์เคลื่อนลงไปเรื่อยๆ ลิฟต์ก็เปิดออก ด้านนอกลิฟต์ปรากฏให้เห็นหญิงแก่คนหนึ่งถือไม้เท้ากำลังจะเดินมาที่ลิฟต์ แต่นักศึกษาแพทย์กลับมีอาการตกใจ รีบกดปิดลิฟต์ทันที ชายแก่ที่ขึ้นมาด้วยกันเลยพูดเสียงดังขึ้นมาว่า ไอ้หนุ่มจะรีบปิดทำไม ไม่เห็นยายเหรอ นักศึกษาแพทย์ก็เลยรีบบอกทันทีว่า ลุงไม่เห็นเหรอ ที่มือของยายแกมีด้ายแดงอยู่ นักศึกษาแพทย์จะรู้กันดีว่า คนที่มีด้ายแดงผูกอยู่ที่มือ นั่นก็คืออาจารย์ใหญ่ ร่างไร้วิญญาณที่มีไว้ให้นักศึกษาแพทย์ทุกคนได้ศึกษากัน แต่มันยังไม่ใช่จุดพีคที่สุด เพราะจุดพีคมันอยู่ที่ว่า ตอนที่นักศึกษาพูดถึงด้ายแดงให้ลุงแกฟัง ลุงแกก็ได้พูดกลับมาว่า ใช่ ด้ายแดงแบบนี้หรือเปล่าไอ้หนุ่ม พร้อมกับชูแขนให้ดู โดนแล้วไง เรื่องที่ห้า ห้องน้ำชั้นสี่ และนักศึกษาแพทย์ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งได้ฟังเรื่องเล่ามาจากรุ่นพี่ว่าชั้นสี่ของคณะมีผีอยู่ แต่นักศึกษาแพทย์คนนี้ก็ไม่เชื่อ เลยชวนเพื่อนๆไปพิสูจน์ด้วยกัน แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปสักคน เพราะว่ากลัวผี นักศึกษาปีหนึ่งคนนี้ก็เลยไปคนเดียว เขาได้ทำการสำรวจทีละห้อง และก็ทำทุกวิธีที่เชื่อว่าจะทำให้เห็นผีได้ ไม่ว่าจะเป็นการมองลอดระหว่างขา การตัดเล็บ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ทำห้องแล้วห้องเล่า แต่ก็ไม่เห็นผี เขาก็เลยรู้สึกเบื่อ จึงเดินไปที่ห้องน้ำเพื่อที่จะทำการล้างหน้าล้างตา ด้วยความรู้สึกเซ็งแล้วก็เจ็บใจ คิดว่ารุ่นพี่น่าจะแต่งเรื่องขึ้นมาหลอกพวกรุ่นน้อง เขาก็เลยได้ทำหน้าตาทะเลนแลบลิ้นปิ้นตาใส่กระจกในห้องชั้นสี่ สุดท้ายเขาก็กลับไปที่ห้องพัก วันต่อมานักศึกษาแพทย์คนนี้ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเมื่อคืนไปสำรวจมาเรียบร้อยละ ไม่เห็นจะเจอผีเลย จนกระทั่งเขาเล่ามาถึงห้องน้ำชั้นสี่เท่านั้นแหละ เพื่อนเขาถึงก็ทำหน้าตกใจ แล้วบอกเขาว่า มึงโดนแล้วล่ะเพื่อน มึงรู้หรือเปล่าว่าห้องน้ำชั้นสี่อ่ะไม่มีกระจกแม้แต่บานเดียว แล้วคนที่แลบลิ้นปิ้นตาในกระจกที่เห็นเมื่อคืนมันคือใครกันล่ะ เรื่องที่หก นั่นก็คือเรื่องราวของหอเก้าหลัง สำหรับเรื่องราวของหอเก้าหลังเป็นเรื่องที่ถูกเล่าต่อๆกันมาในรั้วมหาลัยขอนแก่น ซึ่งบริเวณที่เป็นป่ารกข้างหอเก้าหลัง เป็นจุดที่ไม่มีใครกล้าผ่านไปเท่าไหร่เพราะมันมีเรื่องเล่ากันว่าเคยมีผู้หญิงถูกข่มขืนจนเสียชีวิตบริเวณป่าแห่งนี้ ทำให้บางคืนหากมีใครขับรถผ่านมาจะเจอเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นเช่นอยู่ๆรถที่ขับมาปกติเครื่องก็กระตุกแล้วก็หยุดไปซะงั้น บางคนขับมอเตอร์ไซค์มาอยู่ดีๆก็เหมือนมีใครดึงรถอยู่ข้างหลัง และถ้าเกิดใครหันไปดูก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นผู้หญิงหน้าขาวๆซีดๆมาดึงรถเอาไว้นั่นเอง เอาละครับมาถึงเรื่องสุดท้ายกันละ เรื่องที่เจ็ดคุณยายไฮสปีด แม้ชื่อมันอาจจะดูไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่แต่เรื่องราวมันก็หลอนเอาเรื่องเลยนะครับ สำหรับเรื่องของคุณยายไฮสปีดเล่ากันว่าบริเวณแถวปั๊มปตท.ใกล้ๆกับหอพักเก้าหลังในมหาลัยขอนแก่นมักจะมีผู้หญิงคนแก่ที่ชอบวิ่งออกมาตามรถมอเตอร์ไซค์คนที่สัญจรไปมา ซึ่งตอนแรกแกจะยืนอยู่นิ่งๆทำท่าเหมือนโบกมือเรียกอยู่ตรงแถวๆสามแยก แต่ถ้าใครขับรถผ่านเธอไปหันหลังกลับมาดูอีกทีก็จะสังเกตเห็นว่าแกนั้นเดินตามรถมา และถ้าใครคิดจะบิดรถเร่งหนี หญิงแก่คนนี้ก็จะรีบวิ่งตามเลย ซึ่งเคยมีนักบิดบิดจนมิดไมล์เลยครับแต่ปรากฏว่าหญิงแก่คนนี้ก็ยังสามารถวิ่งตามรถทันอยู่ดี แต่สิ่งที่มันน่าแปลกมันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะเมื่อขับรถไปตรงที่มีเสาไฟแสงส่องสว่างหญิงแก่คนนี้ก็จะหายไป แต่พอขับรถออกจากจุดที่มีแสงสว่างก็จะสังเกตเห็นว่าเธอกำลังวิ่งตามรถอยู่นั่นเอง กลุ่มนักศึกษาจึงเรียกแกว่า ยายไฮสปีด และอีกอย่างแกจะวิ่งตามแค่รถมอเตอร์ไซค์เท่านั้น ส่วนใครที่ขับรถยนต์มาแกจะไม่วิ่งตาม แต่แกจะขึ้นมานั่งเป็นเพื่อนด้วยเลย และนี่ก็คือเรื่องเล่าหลอนๆทั้งหมดในมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ผมได้นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน ต้องบอกว่าบางเรื่องก็เป็นเรื่องจริงบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องแต่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ